สวัสดีครับจากณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับก็กราบสวัสดีนะครับลูกค้า ทางแฟนเพจ Facebook นะครับ YouTube แล้วก็ผู้ที่ติดตามนะครับทางช่องทางของ TikTok นะครับวันนี้นะครับเรามารีวิวนะครับรถไถขนาดกลางนะครับขนาดกลางไม่ว่าจะเป็นคูโบต้านะครับหรือว่ายันม่านะครับทั้งเก่าญี่ปุ่นทั้งเก่าไทยผลิตไทยนะครับแล้วก็เป็นยันม่านะครับที่เข้ามาใหม่ของ39แรงม้าทั้งหมด3คันนะครับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับก็สามารถมาดูรถได้มาทดลองขับได้ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับร้านเราก็ตั้งอยู่ในตัวอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับฝากเบอร์โทรไว้ก่อนนะครับที่ 091-861-1191 นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรก็ 0633130447 นะครับเรายังมีรถอีกหลากหลายคันนะครับทั้งรถไถรถเกี่ยวนะครับให้ลูกค้าได้เลือกกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เริ่มต้นจากตัวนี้ก่อนนะครับเป็นยันม่า39แรงม้านะครับตัวนี้รถถือว่า สภาพสวยเมื่อวานมาล้อแบบ สีหมองๆหน่อยนะครับเราเอาน้ำยาล้างออกเรียบร้อยนะครับสภาพยางหลังก็ประมาณ 90% นะครับยางหน้าประมาณ 70% รถถือว่าสวยนะครับอุปกรณ์2ชิ้นหน้าหลังครับคันนี้นะ ชุดท้ายนะครับ คันนี้นะครับใช้งานนะครับดูชั่วโมงการทำงานนะครับ 1,545 ชั่วโมงนะครับ คันนี้จะอยู่ที่ราคา 290,000 บาทครับ 290,000 บาท ตัวนี้รถจดทะเบียนปี 62 หรือ 60 เนี่ยแหละครับ60 หรือ 61 เนี่ยแหละครับคันนี้นะเล่มทะเบียนนะครับเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับอุปกรณ์2ชิ้นนะครับมาช่างโน้ตครับ ตัวนี้นะครับได้แบตเตอรี่ใหม่นะครับแบตเตอรี่ ใหม่หนึ่งลูกนะครับ รถถือว่าแห้งดีนะครับไม่มีจุดรั่วซึมนะครับเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องยกหางเดินหน้าถอยหลังให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับ เกียร์ เสียงเพราะมากครับ แน่นๆ เดินหน้าครับ กดล้อลอยดู four wheel ดู four wheel ดูถอย กด four wheel ลง ใส่สองเพลาใส่สองเพลานี่คือสองเพลา กดลงเดี๋ยวนะ ไป นะครับ four wheel ทำงานปกตินะครับ โอเคนะครับก็จบไปนะครับสำหรับ39แรงม้าตัวนี้นะครับ เครื่องเกียร์นะครับระบบไฮดรอลิกสมบูรณ์นะครับสภาพสวยๆนะครับคันนี้ก็ราคา 290,000 ครับเล่มทะเบียนนะครับเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับ มาคันที่2ครับ คันที่2นะครับ คันนี้เป็น โฉมล้อทองนะครับรถจดปี61นะครับตัวนี้เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับตัวนี้ราคาย่อมเยานะครับตัวนี้ 285,000 บาทนะครับ 285,000 บาท อุปกรณ์ด้านหน้าหางพวนนะครับตัวนี้ก็คือขายตามสภาพนะครับยังไม่รวมเก็บสีนะครับ ระบบไฮดรอลิกสมบูรณ์ครับ ดูหางครับดูท้ายนะครับ สภาพยางตัวนี้นะครับโดยรวมยางหลังอยู่ที่ประมาณ 85% นะครับยางหน้าก็อยู่ที่ 60% นะครับ นะครับเดี๋ยวเราไปดูระบบ 4 wheel ครับ ตัวนี้ไมล์ชั่วโมงการทำงานไม่ขึ้นนะครับตัวนี้ไมล์ชั่วโมงการทำงานไม่ขึ้น กดลงดู four wheel นะครับเมื่อกี้2เพลาเดียวครับอันนี้ four wheel ทำงานปกติครับ โอเค285,000 บาทครับตัวนี้ราคาตามสภาพก่อนนะครับถ้าปรับสภาพนะครับ ก็ 295,000 ครับปรับสภาพเรารวมเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่1คู่นะครับเก็บสีเก็บรายละเอียดให้นะครับคันนี้นะสภาพก็ถือว่าสวยนะครับคลัตช์เดิมอะไรต่างๆเดิมนะครับ 285,000 บาทครับคันนี้นะ ถัดมาอีกหนึ่งคันครับคันนี้สภาพสวยนะครับคันนี้ราคา 295,000 บาทนะครับ ตัวนี้อุปกรณ์ด้านหน้าหาง3ครับ เสียงเครื่องแน่นมากครับตัวนี้รถจดปี62ครับ สภาพยางโดยรวมนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 80% นะครับโดยรวม ตัวนี้เป็นยันมา39แรงม้าครับเป็นเกียร์ shuttle ครับ39แรงนะครับก็จะเป็นระบบ8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยครับคลัตช์โดดพุ่งดีเลยนะครับ เดี๋ยวนะดูท้ายหน่อย ชุดท้ายสวยนะครับเพลา PTO ไม่เคยใช้งานนะครับ อันนี้ก็ ใช้งานอยู่ที่ 2,869 ชั่วโมงครับ ก็ถือว่าชั่วโมงนะครับกับดอกยางนะครับพอๆกันเลยนะครับนะครับโฟวินทำงานปกตินะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับตัวนี้รถปี62นะครับ โอเค ปาดมาหน่อยปาดมา ยกขึ้นหน่อยยกขึ้น ยกขึ้นหน่อย โอเค นะครับฝากราคาไว้ครับคันนี้นะครับ 295,000 บาทนะครับตัวนี้ก็รวมเช็คสภาพเปลี่ยนแผ่นหลังคานะครับเก็บสีคันล่างให้นะครับแล้วก็ตรวจเช็คจุดรั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะครับคันนี้นะโอเค แน่นบ่คันนี้เป็นไงแน่นบ่
คันนี้แน่นกัน
โอเคครับถัดมานะครับจะเป็นคูโบต้านะครับ L3608 ตัว DT นะครับตัวนี้เป็น36แรงม้านะครับเป็น3สูบนะครับ2เพลา four wheel ขับเคลื่อน4ล้อครับตัวนี้ใส่ท่อโล่งครับท่อลั่นทุ่ง แบตมีหรือเปล่า แบตอ่อน แบตอ่อนเดี๋ยวเอาแบตของ คันไหนมาใส่มันสตาร์ทอีกติ้งเดียวก็ติดแล้วด้วยนะลากสักหน่อยอากาศมันเย็น พอดีแบตอ่อนนะครับก็ ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์ถอดแบตไว้นะครับก็เดี๋ยวมีคลิปรีวิวการทำงานอยู่ครับคันนี้ก็ราคาอยู่ที่ 290,000 นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่นะครับก็ทดสอบระบบการทำงานไปแล้วนะครับเมื่อ 3-4 วันที่แล้วนะครับก็สภาพยางโดยรวมก็ถือว่าอยู่ที่ระดับ 80% นะครับ 80-90% เลยนะครับอุปกรณ์2ชิ้นหน้าหลังนะครับ มาอีกหนึ่งคันครับตัวนี้จะเป็นคูโบต้าเก่าญี่ปุ่นนะครับ L2605 อุปกรณ์นะครับมีตัวรถแล้วก็หางตัดหญ้านะครับราคาจะอยู่ที่120,000 บาทนะครับ 120,000 บาท ค่อยๆปล่อยคลัตช์เด้อคลัตช์คันนี้โดดดีมาก สตาร์ทเลย จึ้มเดียวครับติดง่าย แค่คันเดียวคันเดียว โดดดีครับคันนี้โดดดี โอเค L2605 ครับตัวนี้เล่มกับทะเบียนเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับรถใช้งาน 4,000 กว่าชั่วโมงนะครับ ตัวนี้เป็นเก่าไทยครับมีเล่มทะเบียนครบนะครับ โอเคครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับสำหรับรถที่รีวิวทั้ง 5 คันนี้นะครับก็สามารถมาดูรถได้ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับสาขาอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับก็ฝากเบอร์โทรไว้นะครับที่ 091-861-1191 นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรก็ 063-313-0447 นะครับขอบคุณครับ